Mathematics in Everyday Life คณิตศาสตร์กับการคาดการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญในชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะด้านการแพทย์ ซึ่งใช้ในการจำลองและควบคุมการเกิดโรค รวมถึงช่วยทำความเข้าใจด้านสุขภาพ เช่น สภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดโรค การป้องกันโรค และการทดสอบปริมาณยา การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมทำให้โรคติดต่อแพร่ระบาดง่าย ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตมนุษย์ จึงจำเป็นต้องใช้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต อ้างอิงโดย อนุวัฒน์ จีระวัฒนาพานิช และคณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รายงานสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ได้มีการรายงานว่ามีผู้ป่วยจำนวน หกแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย คิดเป็นอัตราป่วย หนึ่งพันยี่สิบเอ็ดจุดหกห้า ต่อประชากรแสนคน และมีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเอ็ด ราย ซึ่งภาคกลางมีอัตราป่วยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดจุดหกหนึ่ง ต่อแสนคน ตามด้วยภาคใต้ หนึ่งพันสามสิบหกจุดสี่แปด ภาคเหนือ แปดร้อยห้าจุดศูนย์หนึ่ง และภาคอีสาน เจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดเก้าเก้า ซึ่ง สิบ จังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุดได้แก่ หนึ่ง ภูเก็ต สอง กรุงเทพมหานคร สาม ชลบุรี สี่ สมุทรปราการ ห้า ระยอง หก ฉะเชิงเทรา เจ็ด สมุทรสาคร แปด นครปฐม เก้า พะเยา และ สิบ อุบลราชธานี แบบจำลอง เอส ไอ อาร์ หรือ เอส ไอ อาร์ Model คือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สำหรับวิเคราะห์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ โดยแบ่งประชากรออกเป็น สาม กลุ่มหลัก หนึ่ง S หรือ Susceptible คือผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อแต่มีความเสี่ยงต่อการติดโรค สอง I หรือ Infected คือผู้ติดเชื้อที่สามารถแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้ และ สาม R หรือ Recovered คือผู้ที่หายจากโรคและมีภูมิคุ้มกัน หรืออาจหมายถึงผู้เสียชีวิต ขึ้นอยู่กับสมมติฐานของแบบจำลอง และนี่คือตัวอย่างการใช้ เอส ไอ อาร์
หน้าต่อมานะคะ กราฟที่แสดงอยู่จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นและลดลงตามระยะเวลาการแพร่ระบาด ขณะที่ผู้หายป่วยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติของการฟื้นตัวของโรคค่ะ ค่าการคาดการณ์อัตราการติดเชื้อของผู้ป่วยนะคะ เริ่มจาก โอ อาร์ Basic Reproductive Number นะคะ หรือเรียกว่า อาร์ ศูนย์ ค่ะ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเพราะบอกการแพร่ระบาดของ Epidemic ในกลุ่มประชากรได้ เป็นตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณเพื่อดูการระบาดของ อาร์ โอ จึงเป็นอำนาจการแพร่กระจาย เป็นค่าที่ไม่มีหน่วย เพราะเป็นอัตราจำนวนเท่า และเป็นความน่าจะเป็นทางสถิติที่แปรผันตรงกับตัวแปรความน่าจะเป็นทางสถิติ สาม ตัวที่กล่าวมาแล้ว ถ้าเราคุมได้ก็จะลดการแพร่ระบาดลงได้ค่ะ ค่า โอ อาร์ จึงไม่มีหน่วยเพราะเป็นตัวคูณหรือจำนวนเท่า ค่า โอ อาร์ จะเท่ากับ หนึ่ง คือ ความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ยของผู้ป่วย หนึ่ง คน กระจายต่อได้ หนึ่ง คน กรณีนี้สถานะจะคงที่คือมีผู้ป่วยต่อเนื่องคงที่ ถ้า โอ อาร์ มากกว่า หนึ่ง คือความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ยของผู้ป่วย หนึ่ง คน กระจายไปได้มากกว่า หนึ่ง คน กรณีนี้จะเกิดการระบาด แต่ถ้า โอ อาร์ น้อยกว่า หนึ่ง คือความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ยผู้ป่วย หนึ่ง คน กระจายโรคได้น้อยกว่า หนึ่ง คน กรณีนี้ผู้ป่วยจะลดลงเรื่อยๆ และโรคจะสามารถควบคุมได้ค่ะ ตัวอย่างการใช้ อาร์ โอ Basic Reproductive Number นะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน ถ้า อาร์ โอ มีค่าเท่ากับ สอง และการระบาดในกลุ่มประชากรกลุ่มหนึ่งที่มีประชากร หนึ่ง ล้านคน การระบาดจะต้องมีผู้ป่วยสะสม ห้าแสน คน จึงจะทำให้ภูมิคุ้มกันกลุ่ม Herd Immunity ที่ทำให้การระบาดลดลง โดย อาร์ โอ เท่ากับ สอง คนเท่ากับ หนึ่ง ล้านค่ะ สอง หาร หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพัน ดังนั้น หากมีคน หนึ่ง ล้านคน จะมีผู้ป่วยประมาณ ห้าแสน คน การลดการระบาดของประเทศจึงต้องหาทางลด อาร์ โอ จึงเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับทุกคนค่ะ ที่ต้องช่วยกันทำให้ อาร์ โอ น้อยกว่า หนึ่ง ให้ได้ ด้วยการลดตัวแปร สาม ตัว เช่น การให้ personal distance social distance การล้างมือ กินร้อน ลดการสัมผัสเชื่อมโยง การกักบริเวณ การปิดเมืองค่ะ การควบคุมโรค จึงต้องหาวิธีมาหยุดยั้งให้ผู้ป่วยไม่แพร่กระจายต่อไปได้ โดยอัตราการกระจายต่อต้องน้อยกว่า หนึ่ง เช่น การรีบหาผู้ป่วยให้เจอ แล้วกักกัน ตรวจรักษาไม่ให้กระจายเพื่อลด อาร์ โอ ค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพ หรือ optimization นะคะ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพจะช่วยในการกำหนดกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการแจกจ่ายและบริหารวัคซีน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ โดยจะมี การใช้การจำลองคณิตศาสตร์เพื่อกำหนดจำนวนวัคซีนที่เหมาะสมสำหรับแต่ละกลุ่มเสี่ยง เช่น หญิงมีครรภ์ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว และการกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมในการรับวัคซีน การวิเคราะห์ข้อมูลการระบาดในอดีต เพื่อช่วยหาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดวัคซีน เช่น ก่อนฤดูฝนหรือฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงที่มีการระบาดสูงสุดค่ะ
ตัวอย่างการใช้ การฉีดวัคซีนเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันไข้หวัดใหญ่ โดยสามารถใช้ ออปติไมเซชัน การหาค่าที่เหมาะสมที่สุดในการวางแผน เช่น คำนวณอัตราส่วนประชากรที่ต้องฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ วางแผนช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดวัคซีนก่อนฤดูระบาด วิเคราะห์ประสิทธิภาพของวัคซีนและคำนวณผลกระทบการกลายพันธุ์ของไวรัส ตัวอย่างการคำนวณภูมิคุ้มกันหมู่ จากภาพที่เห็นนะครับ หมายความว่าถ้ามีประชากรอย่างน้อย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนก็สามารถชะลอการระบาดได้ การจำลองสถานการณ์ การจำลองสถานการณ์เป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่ช่วยคาดการณ์แนวโน้มการแพร่ระบาดของโรค และประเมินผลกระทบของมาตรการการควบคุมโรคได้อย่างแม่นยำ โดยการใช้การคำนวณเชิงสถิติและแบบจำลองคณิตศาสตร์ เพื่อสร้างสถานการณ์สมมุติและวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ ช่วยคาดการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อในอนาคต ประเมินผลกระทบของมาตรการป้องกันโรค วางแผนการกระจายวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์ว่ามาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมมีผลอย่างไร ตัวอย่างการใช้ ซิมูเลชัน การฉีดวัคซีนเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันไข้หวัดใหญ่ โดยสามารถใช้ ออปติไมเซชัน ในการวางแผน คำนวณอัตราส่วนประชากรที่ต้องฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ วางแผนช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดวัคซีนก่อนฤดูระบาด วิเคราะห์ประสิทธิภาพวัคซีนและคำนวณผลกระทบจากการกลายพันธุ์ของไวรัส หนึ่ง การคาดการณ์การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ สองศูนย์ศูนย์เก้า เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง นักวิจัยใช้แบบจำลอง เอส อี ไอ อาร์ บวก มอนเตคาร์โล เพื่อทำนายว่าการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ในปี สองพันเก้า จะมีความรุนแรงเพียงใด การจำลองช่วยให้รัฐบาลสามารถตัดสินใจฉีดวัคซีนล่วงหน้าให้กับประชากรกลุ่มเสี่ยงได้เร็วขึ้น สอง การใช้ เอ ไอ และ ซิมูเลชัน คำนวณผลการล็อกดาวน์ นักวิทยาศาสตร์ใช้ Agent-Based Simulation วิเคราะห์ถ้าโรงเรียนปิด สอง สัปดาห์ จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผลการจำลองพบว่าการปิดโรงเรียนช่วยลดอัตราการแพร่เชื้อไข้หวัดใหญ่ลงถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까?